แฟนละครผิดหวัง พรหมลิขิตตอนจบ โซเชียลอวยยศนักแสดงแบกกันหลังหัก แฟนละครผิดหวัง พรหมลิขิตตอนจบ โซเชียลอวยยศนักแสดงแบกกันหลังหัก จบลงไปแล้วสำหรับละครที่หลายคนรอคอยภาคต่อมาถึง 5 ปีสำหรับพรหมลิขิตภาคต่อของบุพเพสันนิวาส ที่หลายคนต่างชื่นชมว่าใน part ของบุพเพสันนิวาสนั้นทำออกมาได้ดีตั้งแต่ต้นจนจบทำให้แฟนๆละครต่างเฝ้ารอคอยว่าบุพเพสันนิวาสจะมีภาคสองตามให้ได้ชมกัน และปลายปี 2566 แฟนๆละครก็ได้รับชมพรหมลิขิตกันอย่างที่ต้องการ ซึ่งเนื้อหาของเรื่องก็ได้กล่าวถึงเรื่องราวความรักของรุ่นลูกของคุณพี่เดชกับแม่นายการะเกด และยังเช่นเคยที่มีการสอดแทรกประวัติศาสตร์ของประเทศไทยเอาไว้เช่นเดิม แต่ก็ไม่ได้พูดถึงมากเท่าใดนักเพราะเนื้อหาจะเน้นไปที่ความรักของรุ่นลูกเสียมากกว่า แน่นอนว่าเนื้อหายังเป็นความรักของหนุ่มสาวที่อยู่ในช่วงว้าวุ่นหัวใจ อีกทั้งมีการเฉลยปมต่างๆว่ามาจากกรรมแต่ชาติปางก่อนทำให้คนที่รักคนที่เกลียดต้องมาเจอกันอีกครั้งในทุกภพทุกชาติ เพราะยังไม่ได้ตัดกรรมกันแต่สุดท้ายก็ลงเอยไปได้ด้วยดีและหนุ่มสาวอย่างพ่อฤทธิ์พุทธตาล ก็ได้ร่วมหอลงลงกันในที่สุดนี่แหละที่แฟนละครบอกว่าขัดใจยิ่งนักเพราะพรหมลิขิตตอนจบดูเหมือนจะรวบรัดมากเกินไปเสียหน่อย ทั้งพ่อเรืองเล็กที่ป่วยเป็นไข้ป่าแป๊บเดียวก็เสียชีวิต ซึ่งหลายคนบ่นว่าบทพ่อเรืองเล็กช่างหน้าอาภัพนักมีออกมาให้แฟนๆได้เห็นหน้าแป๊บเดียวก็ต้องมาตายจากกันแล้ว อีกทั้งงานแต่งน้องสาวเจ้าตัวก็ไม่ได้มา งานแต่งตัวเองครอบครัวก็ไม่ได้ไป ได้เจอกับคุณแม่อีกทีคือเป็นเถ้ากระดูกไปแล้ว นอกจากนี้ยังบอกอีกว่าบทของโกษาธิบดีจีนควรจะมีบทลงโทษที่สาสมเพราะไหนๆก็ปูเรื่องมาว่ามีการทุจริตจริงๆคนในวังรับรู้โดยเฉพาะขุนหลวงท้ายสระเองก็รับรู้เรื่องนี้ แต่กลับไม่มีฉากที่บ่งบอกว่าโกษาธิบดีจีนได้รับผลกรรมอันใดบ้างที่ได้ทำการฉ้อราษฎร์บังหลวง นี่เป็นอีกจุดหนึ่งที่แฟนละครต่างไม่ชอบใจยิ่งนัก อีกทั้งช่วงตอนสุดท้ายของคุณหญิงจำปาแม่ของคุณพี่เดชที่เริ่มป่วยและเสียชีวิต ซึ่งแฟนละครหลายคนจะเห็นว่าคุณหญิงจำปารักพี่แก้วหลานสาวคนแรกอย่างมากทำให้หลายคนแอบสงสาร แม่ปรางหลานสาวคนเล็กซึ่งในตอนท้ายช่วงที่คุณหญิงย่าสั่งเสียได้มีการขอโทษพ่อฤทธิ์ แต่กลับไม่ขอโทษแม่ปรางทั้งนี้แฟนละครยังแซวประกาศตามหาคนหายอีก3คนนั่นก็คือหมู่สงแม่กลิ่นและยายกุยที่ พรหมลิขิตตอนอวสานนี้ไม่รู้ว่าพวกเขาทั้งสามหายไปไหนกัน และตัวเอกของเรื่องพุดตานและพ่อฤทธิ์ที่หลังจากคลี่คลายปัญหาความรักกันได้กับพระเจ้าท้ายสระ พุดตานก็ขายอาหารเลี้ยงชีพเช่นเคยแต่จู่ๆก็ตัดมาว่าพ่อฤทธิ์กับพุดตานแม่แก้วกับพี่มิ่งและ แม่ปรางกับพี่อินได้พาลูกๆมาเล่นด้วยกันที่เรือนซึ่งหลายคนต่างเฝ้าว่าจะได้เห็นภาพงานแต่งของอีก สองคู่หลังหรือไม่ก็น่าจะอธิบายให้ดีกว่านี้